และสำหรับเพื่อนๆ คนไหนที่ต้องการตัวช่วยในการฟาร์มเกม Yulgang Mobile หรือว่าเกมอื่นๆที่เพื่อนๆเล่นอยู่ ไม่ว่าจะเป็น The Ragnarok 12 Sky ผมขอแนะนำนี่เลย UgPhone UgPhone เป็นแอปสำหรับให้เราเช่ามือถือบนคลาวด์เราจะสามารถ on เกมที่เราต้องการจะเปิดฟาร์มไว้หรือเปิดบอทโดยที่ไม่ต้องเปิดเครื่องคอมพิวเตอร์ของเราหรือเปิดมือถือของเราเลย ตัว UgPhone สามารถใช้ได้บนมือถือไม่ว่าจะเป็น iOS Android หรือแม้กระทั่งคอมพิวเตอร์ก็ยังใช้ได้ ราคาถูกมากเริ่มต้นแค่วันละ 10 บาทต่อ 1 จอเท่านั้น และถ้าเพื่อนๆ กดลิงก์ด้านล่างของผม เพื่อนๆ จะได้ส่วนลดทันที 20 บาทไปเลย มีแพ็กเกจหลากหลายให้เราเลือกใช้งานได้ตามความพึงพอใจของเราเลย แพ็คที่ผมแนะนำนะครับคือแพ็ค GVIP แพ็คนี้ราคาไม่แพงมาก ถ้าเราเช่าจอมือถือของเราแล้วเนี่ย เราก็เปิดเกมเปิดบอร์ดฟาร์มไว้เรียบร้อย เราสามารถปิดตัวแอปพลิเคชันไปได้เลย ตื่นเช้าขึ้นมาก็ level up อย่างสบายใจ ก็ฝากเอาไว้ด้วยนะครับสำหรับแอป UgPhone เอาละครับผม สวัสดีครับ ตอนนี้นะฮะคุณกำลังรับชม PlamAangCH Channel นะจ้าวันนี้ก็อย่างที่เราเห็นนะ เราก็มาอยู่ในเกม Yulgang ตอนนี้เขาเปิดให้สร้างตัวละครแล้วนะครับผมกะว่าจะเล่น 8 ตัว ตอนแรกผมก็ไม่คิดจะทำคลิปนี้หรอก เพราะว่ามันต้องมีคนแบบว่าด่าแน่เลยว่ามึงจะเล่นอะไรนักหนาตั้ง 8 ตัวนะ แต่ว่าเอาจริงอ่ะผมอยากเล่น 8 ตัว ผมอยากเล่นคนเดียว ทั้งตี้อ่ะจะได้ไม่ต้องแบบว่าไปหาตี้เองอะไรอย่างนี้ก็คือเล่นคนเดียวทั้งตี้เลย แล้วก็ตอนนี้ก็มีคำถามเรื่องเกี่ยวกับเซิร์ฟเวอร์ว่าเราจะเล่นเซิร์ฟไหนดี เพราะตอนนี้มันเปิดมาเยอะมากหลายเซิร์ฟมากน่าจะ 30 กว่าเซิร์ฟได้ ตอนนี้เนี่ยผมได้เข้ามาสร้างตัวละครไว้ที่เซิร์ฟ1ผมมาสร้างตัวละครรอไว้แล้วที่เซิร์ฟ1นะแต่ว่าไม่รู้ว่าคนอื่นเขาจะเล่นเซิร์ฟไหนกัน ผมเลือกเซิร์ฟ1เลยเซิร์ฟอะไรสักอย่างอะแต่มันคือเซิร์ฟ1อะผมเข้ามาสร้างตัวไว้ที่เซิร์ฟ1แต่พรุ่งนี้ตอนเกมเปิดเวลาประมาณกี่โมงวะโมงเขาบอกว่า 10 โมงนะเกมเปิด ผมก็ไม่รู้ว่าผมจะลงเซิร์ฟ1เลยหรือเปล่า หรือจะไปลงเซิร์ฟอื่น เดี๋ยวต้องรอดูในกลุ่มอีกทีหนึ่งผมอยากจะเล่นมาฟาร์ม แล้วก็อยากจะของที่ได้อาจจะต้องอยากขายได้ด้วยอะไรอย่างนี้เนาะแต่ต้องดูว่าเขาจะเล่นเซิร์ฟไหนกัน แต่ตอนนี้ผมสร้างตัวไว้ที่เซิร์ฟ1เรียบร้อยแล้ว มีทุกอาชีพเลย 8 ตัว 8 ตัวนี้ที่ผมเล่นจะมี ดาบ 3 ตัว หมอ 2 ที่เหลือก็จะเป็นกระบี่ทวนธนูแบบนี้ครับผมหมอ 2 ตัวที่ผมคิดไว้นะที่ผมจะเล่นอย่างนี้คือ หมอตัวหนึ่งฮิวตัวหนึ่งฮิวด้วยเก๊กด้วย มันจะได้ฮิวต่อเนื่อง เวลาอีกตัวหนึ่งมันเก๊กหรือเขาเรียกว่า buff มาแหละเวลาอีกตัวหนึ่งมัน buff ให้ตัวอื่นในทีมอ่ะมันก็จะได้ไม่ขาดช่วงเวลาในการฮิวก็จะมีอีกตัวหนึ่งฮิวให้อยู่ ก็จะฮิว2ตัวพร้อมๆกันตัวละครเราจะได้ไม่ตายนะครับผมแล้วดาบ3ตัวเนี่ยที่เล่นดาบ3ตัวก็เพราะว่าดาบมันตีหมู่เว้ยถ้าเรามีตีหมู่3ตัวเลยเนี่ยตอน55ขึ้นไปอ่ะผมว่ามันน่าจะเวลไวมากๆเลยนะแต่ผมเห็นเขาเล่นธนูกันนะส่วนใหญ่ที่แบบบอทหลายๆตัวเขาเล่นธนูกัน แต่ก็ไม่รู้อันนั้นมันสูตรของเขาอันนี้สูตรของผมผมก็กะว่าจะเล่นอย่างนี้ แล้วอีกอาชีพที่เหลือก็อยากลองให้มันเล่นครบเล่นให้มันครบทุกอาชีพนะจะได้เอามารีวิวให้เพื่อนๆดูด้วยว่าแต่ละอาชีพมันเป็นยังไง แล้วก็ เดี๋ยวผมจะมาพูดถึงสเปคคอมของผมแล้วกัน ถ้าใครอยากจัดแบบนี้เนี่ยจะต้องใช้สเปคประมาณไหน อันนี้ผมเปิด 8 จอนะ แล้วก็มีเกมโซน 4 อยู่เกมหนึ่งเนี่ยตอนเนี้ยเปิดเกมโซน 4 อยู่ ถ้าปิดเกมโซน 4 ไปมันน่าจะไหวๆเลยแหละเนาะ CPU ไม่น่าจะถึง 100% ทรัพยากรก็น่าจะลดลงกว่านี้อ่ะ เพราะว่าไอ้แรมเนี่ยก็ 90 แต่ว่าที่กินเยอะๆเลยจากโปรแกรม OBS นะครับผม แล้วก็โซน 4 ที่กินเยอะๆ ถ้าผมปิดไปก็น่าจะไม่ค่อยกินเท่าไหร่แล้ว อ่ะ เดี๋ยวมาพาดูสเปคคอมของผมดีกว่า นี่คือสเปคคอมของผมนะ ผมใช้ CPU เป็น Ryzen 7 3700X นะครับ 8 Core 16 Thread แรม 32 GB แล้วก็ตัวการ์ดจอเป็น RX 580 8 GB ถ้าคุณจัดตามผมอ่ะ จะใช้งบเท่าไหร่วะ CPU ตอนนี้เนี่ย ถ้า CPU แบบของผมนะ มันน่าจะหาซื้อมือหนึ่งไม่ค่อยได้แล้ว ต้องหามือ 2 มือ 2 ประมาณ 3,000 บาท ผมสัก 3,500 แล้วกัน อาจจะหาได้ถูกกว่านี้นะ 3,500 บวกแรม 32 จิกนี่เท่าไหร่วะ อ่ะแรมผมอิงจากเว็บแอดไว้เลยแล้วกันนะ แรม 32 จิกเอ้ยทำไมถูกจังของ BlackBerry อ่ะเป็นของ Kingston นะเอาราคาเป็นของ Kingston แล้วกัน 1250 คูณ 2 เท่ากับ 2,500 แรม 32 จิก 2,500 บวกค่า CPU 3,500 บวกค่าการ์ดจอ RX 580 ตอนนี้น่าจะหาได้แค่มือ 2 อย่างเดียว มือ 1 น่าจะไม่มีแล้ว ผมหาได้มาประมาณ 1,200 นี่ แล้วก็บวกเมนบอร์ด เมนบอร์ดผมก็หามือ 2 มาอีกเหมือนกัน เมนบอร์ดนี่อยู่ผมหาได้มา 1,700 แต่ถ้ามือ 1 ถ้าเป็นรุ่นเดียวกันกับผมมันจะอยู่ที่ 2,000 มีรุ่นนี้ 2,800 ถ้ามือหนึ่งนะ รุ่นเดียวผมเป็นรุ่นนี้ 2,800 แต่ผมได้มาที่ 1,700 ผมคิดเป็นถ้าเป็นอ่ะลองคิดเป็นราคามือ 2 นะ แล้วก็อะไรอีกอ่ะ มีแรม CPU การ์ดจอ เมนบอร์ด power supply power supply เนี่ย ผมใช้จากคอมเครื่องเดิมของผมพอ power supply อันนี้น่าจะใช้สักประมาณ 700 วัตต์ 600 700 ก็น่าจะพอแล้ว ถ้าคุณซื้อมือหนึ่งน่าจะอยู่ประมาณ 1,500 1,500 700 วัตต์บอลนี่ 1,500อ่ะบวกไป 1,500 แล้วกัน บวก 1,500 บวก 1,500 14,400 เคสก็แล้วแต่คุณแล้วแต่ความชอบเคสอะไรก็ได้บวก1,000แล้วกันบวกค่าเคส1,000 11,400 ถ้าคุณประกอบสเปคแบบเดียวกันกับผมนะ จะใช้งบประมาณ10,000สามารถเปิดได้ 8 จอ อาจจะได้เยอะกว่านั้น ถ้าผมไม่เปิดอย่างอื่น ถ้าผมไม่เปิดแบบว่าพวกเกมโซน 4 อะไรเงี้ย ก็อาจจะเปิดได้เยอะกว่านั้น เปิดได้เยอะกว่า 8 จอแน่นอน มันยังเหลืออยู่ แรมมันยังเหลือใช้งานอยู่ แล้วก็ CPU ก็ยังเหลือใช้งาน แต่ว่าผมเปิดโปรแกรม OBS ถ้าผมไม่อัด OBS เนี่ย มันก็อาจจะทำให้เปิดได้เยอะ ผมว่าน่าจะสุดๆนะ อยู่ที่ประมาณ 13 จอ 12 13 จอ มันต้องไม่อัดคลิปอะถ้าอัดคลิปอะคอมมันก็จะกินสเปคเพิ่มขึ้น เวลาเราอัดคลิปอะมันจะกิน CPU เราเพิ่มขึ้นมากเลย ก็อ่ะ ในคลิปนี้ก็ไม่ได้มีอะไรมากครับผม บอกเพื่อนๆว่ามันสามารถเข้าไปสร้างตัวละครไว้รอได้แล้วนะ ใครอยากเล่นเซิร์ฟไหนก็ไปสร้างรอไว้ที่เซิร์ฟนั้น ส่วนตัวผมสร้างไว้รอที่เซิร์ฟ1แต่คิดว่าเซิร์ฟ1น่าจะเต็มไปแล้วตอนนี้ ก็ลองไปหาเซิร์ฟอื่นสร้างกันดู ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่าผมจะเล่นเซิร์ฟ1เลยหรือเปล่าตอนที่เกมเปิด พรุ่งนี้ 10 โมงครับผมเรามีนัดกันนะฮะ ผมคงไม่ได้ทำคลิปหรอกผมทำงานอยู่ แต่ว่าผมก็จะรีโมทเข้ามาเล่นในคอมของผมเนี่ย ผมจะรีโมทจากที่ทำงานแล้วก็เข้ามาเล่นนะ ซึ่งผมก็ทำอยู่บ่อยๆนะครับผม ผมก็จะปล่อยบอททิ้งไว้แล้วก็รีโมทจากที่ทำงานมา แล้วก็เกมอ่ะตัวเกมเวลาโหลดอ่ะ ให้เราโหลดจาก App Store นะครับ ห้ามไปโหลดที่ ตัวLD Store มันจะได้อีกเวอร์ชันหนึ่งมา ให้เราโหลดในนี้นะ Play Store ให้เราโหลดใน Play Store ผมเห็นคนในกลุ่มเนี่ยบางคนเนี่ยเขาโหลดจาก LD Store แล้วมาเล่นอ่ะมันเป็นคนละเซิร์ฟกันเว้ย เราต้องโหลดให้ถูกตัวเนี่ยคือตัวนี้ คือผมก็งงนะว่าแบบมึงจะมาเปิดแล้วทำไมมึงเอามามี2ทรง2เซิร์ฟอะไรไม่รู้ดิ อันนี้ผมไม่รู้ข้อมูลนะ แต่ถ้าจะเล่นน่ะก็คือต้องมาโหลดใน Play Store นะ ถ้าโหลดใน LD Store เนี่ยไม่ได้นะครับผม มันจะเป็นคนละเซิร์ฟกัน แต่ว่าพอเล่นแล้วอาจจะเป็นเซิร์ฟเดียวกันก็ได้ อันนี้ก็ไม่รู้ต้องรอเกมเปิดพรุ่งนี้ครับผม ก็ประมาณนี้ ก็ไปสร้างตัวรอกันไว้ หรือรอเซิร์ฟเปิดค่อยสร้างกันทีเดียวก็ได้ มันมีหลายเซิร์ฟมากอ่ะเดี๋ยวออกให้ดูว่ามีกี่เซิร์ฟนะ นี่ น่าจะมี 30 เซิร์ฟ ตอนนี้มี 30 เซิร์ฟทั้งหมดเลย มี 30 เซิร์ฟ แต่ถ้าเป็นสีแดงน่าจะเต็มไปแล้วนะ พวกสีแดงน่าจะเต็มไปแล้ว ผมเห็นเขาเล่นกันน่ะ ก็จะมีเซิร์ฟ 4 กับ 1 ที่พูดกันเยอะๆนะ แล้วก็มี 9 ด้วย ก็แล้วแต่ลองหาเล่นกันได้ แต่ว่าผมอยากขายของด้วยไง ผมก็เลยมาลงเซิร์ฟ1นะครับ เผื่อจะได้ของมาคนเล่นเยอะๆ เราจะได้ขายของได้ ก็ พูดประมาณนี้ ไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว ก็มาพูดเรื่องสเปค เรื่องเขาสร้างตัวละครให้แล้วนะ ได้แล้วไปสร้างไว้ก็ได้นะครับผม หรือรอเซิร์ฟเปิดเขาสร้างทีเดียวก็ได้ ประมาณนี้ครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับผม บ๊ายบาย